สวัสดีครับผม วันนี้บ่าวแอ็ดนะครับพากินพาเที่ยว สิมา พาเบิงเบิงพระครับเมื่อวานนี้ บ่าวแอ็ดบูชามาได้นะครับองค์หนึ่งครับ เห็นว่า เนี่ยครับ เป็นพระ มหามงคลบารมีเก่าๆครับหลวงพ่อพัฒน์ครับผม หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมครับปุญญากาโม วัด วัดห้วยด้วงครับผมวัดห้วยด้วงจากนครสวรรค์ครับ ไปเบิ่งเลยครับว่าข้างในสิเป็นจังไดครับ เนี่ยครับรูปรูปโสมนาครับ ลงยาครับเป็นลงยา จีวรนะครับ จีวรก็ถือว่าสวยงามครับพระสมบูรณ์ครับ สวยสวยงามจริงๆครับแนมจังได ลงยา จีวรเหลืองครับแต่ว่า พื้นหลังก็เป็นสีดำเนาะครับเนาะสีดำแล้วก็ ล้อมรอบด้วย ลงยาสีแดงครับ แล้วก็ข้างล่างครับเป็น เสือนะครับเสือคาบดาบครับ เสือคาบดาบ สวยงามสวยงามไม่ดีครับ เนี่ยครับ นู่นครับเบิ้ง นู่นแบบสวยดีครับ เหรียญสวยนู่น เบิ้งข้างหลังครับข้างหลัง เนี่ยครับ มีโคดน้ำครับโคด โคดอยู่ตรงนี้ครับโคดน้อยๆเนี่ย มองนี่ครับโคด แม่ไม่เห็นพี่น้องเอ้ย เออ เป็น ยันนะครับ อืม เห็นไหมครับ มียันรอบ ป้องกันพวกผีนะครับ แล้วก็เรียกทรัพย์เรียกทรัพย์นะครับอยู่ในเหรียญเดียวนี่ หลายอย่างนะครับหลายอย่าง เหรียญสวยดีครับนี่ครับข้างหน้า ราคาก็ บ่แพงครับตัวนี้นะจะเป็น เสือขับดาบสองครับเสือขับดาบสอง เขาไปเบิ่งประวัตินะครับ ประวัติมีอาจารย์ดัง หลายท่านครับที่ไป มี ปลุกเสกสามสามวันครับสามวันสามคืน ปลุกเสกนะครับ รุ่นนี้เสือขับดาบสองครับ เสือขับดาบสอง กล่องก็ถือว่าสวยครับกล่องนะครับ กล่องก็ นี่ครับ เป็นแบบประมาณนี้ สะท้อนแสงเราถือว่าสวยมหามงคลบารมี เก้าเก้าครับหลวงพ่อพัฒน์ ปัญญาธรรมโมกาโมครับ วัดห้วยด้วง ครับจากนครสวรรค์ครับ พระ พึ่งสางนะครับ สองห้าหกสี่ สองห้าหกสี่ครับแต่ว่า ไปเบิ่งเบิ่งแล้วครับรุ่นนี้ออกมาแบบสวยงามแห้งครับ สวยงามแห้ง ข้างในประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เนี่ยครับซ่องที่เพิ่นใส่มาครับซ่อง ซ่องใส่มา เนี่ยครับสวยดียอมรับ สวยแห้งครับ ใส่เหลี่ยมทองนี่ พอดีเลยครับสุดยอด เสือคาบดาบ สองครับนี่ มีไอ้ เห็นว่าเสือข้างล่างนี่คาบดาบ นี่สวยดีครับ ลงยาครับ น่าเป็นเนื้อเนื้อทองแดงครับ ทองแดง ทองแดงก็ สวยแต่ว่า บ่าวแอ็ดก็บ่แม่นเซียนพระเนาะครับก็บ่ฮู้ว่า แต่บ่าวแอ็ดที่มองๆก็เป็นเนื้อทองแดงลงยาก็ ถือว่าราคาได้มากก็ถือว่าคุ้มครับ ราคาจับต้อง ตอนนี้บ่แพงนะพี่น้องแต่ว่าอนาคตบ่ฮู้ครับ อนาคตบ่ฮู้แต่ว่างามแฮงครับ พระไอ้เพิ่นเฮ็ดนี่คมชัดแฮงครับ คมชัดแฮงเบิ่งครับนูนเลยครับ แบบสวยงามแฮงลงยา ลงยาครับ ข้างหลัง เนี่ยครับมีบาร์โค้ดด้วยพี่น้องเด้อนี่ บาร์โค้ดน้อยๆนี่ครับอยู่นี่ครับ บาร์โค้ด สวยงามครับสวยงาม ถือว่าโอเคครับ เหลี่ยมทองนี่ น่าสิสวยงามอยู่ครับ หาเบิ่งพี่น้องลองไปหา เบิ่งครับ ราคาตอนนี้ก็ หลักหลักร้อยครับไม่ทันถึงหลักพันครับ หลักร้อยอยู่ก็ หาร้อยขึ้นครับหาร้อยขึ้น สวยงามลงยางสิถือว่าคุ้มอยู่ครับ บ่าวแอ็ดขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับอย่าลืม กดติดตามกด subscribe บ่าวแอ็ดนะครับเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปครับ มื้อนี้มานอกเรื่องครับบ่แม่นพากินบ่แม่นพาเที่ยวครับมาพาเบิ่ง หลวงพ่อครับ พระ มาพาเบิ่งพระ งามอีหลีครับขอบคุณครับ